สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีมังราศีเมษลัคนาเมษนะคะ สำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์หรือสถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะว่าประจำเดือนมกราคมนี้ความสัมพันธ์ของคุณจะมีแนวโน้มไปในทิศทางใดบ้างนะคะ แล้วก็จะมีความชัดเจนมากขึ้นไหมจะได้มาคบกันอย่างจริงจังหรือไม่และเขานะคะรู้สึกนึกคิดยังไงเกี่ยวกับคุณกันแน่นะคะ ก็การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตกนะคะ ก็สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ และการทำนายก็เป็นการทำนายโดยรวมนะคะ ไม่ได้ระบุเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นขอให้ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ชาวราศีเมษ สี่ไม้เท้า Tower The Hermit เก้าไม้เท้า ห้าดาบ Knight of Cups นะคะ The Star สิบดาบ หกดาบนะคะ สี่ดาบ อืม หลายๆคนในที่นี้นะคะ คุณ อาจจะเพิ่งที่จะ เลิกรากับใครบางคน จบความสัมพันธ์กับใครบางคน หรือความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนตรงเนี้ย มันทำให้คุณตัดสินใจ นะคะ ตัดสินใจที่จะจบ กับความสัมพันธ์ตรงนั้นนะคะ จบความสัมพันธ์ตรงนั้นอย่างที่คุณไม่ทันตั้งตัวด้วย มันเป็นการพังทลาย จากตัวคุณเอง จากความรู้สึกลึกๆของคุณเองที่ จริงๆคุณก็หวังไว้ว่ามันจะต้องเป็นไปอย่างที่คุณต้องการ ก็คือมีความมั่นคงนะคะ มีความสุขต่างๆ แต่ว่าเรื่องบางอย่างมันเกิดขึ้นเนี่ย อย่างกระทันหันโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะคะ บางคน เลิกรากับคนรักที่ผ่านมา หรือ บางคนเลือกที่จะจบความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนตรงนี้ค่ะ แล้วก็เดินออกมานะคะ แต่การที่มันจบลงไปแล้วเนี่ย แต่คุณน่ะ ก็ยังนึกถึงเขาอยู่นะคะ คุณยังนึกถึงเขาอยู่ ด้วยไพ่ The Hermit แล้วก็ห้าดาบ นะคะ คุณยังนึกถึงเขา คุณยังคิดถึงเขาถึง เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะคะ ความรัก คุณยังมองหาเขาอยู่อะค่ะ คนที่ เดินหันหลังกันไปนะคะ แต่ในขณะเดียวกันมันมีกำแพงระหว่างคุณสองคนเกิดขึ้น นะคะ มันเป็นกำแพงที่ความน้อยใจ ความโกรธ หรือว่าความรู้สึกที่มันเจ็บจากการโดนจบ แบบกระทันหันและไม่ทันตั้งตัว นะคะ คุณก็พยายามแหละที่ จะออกมาใช้ชีวิตของคุณนะคะ ใจคุณก็ยังรักเขาอยู่นะคะ หรือบางคนในที่นี้ อาจจะมีคนเข้ามาหาคุณนะคะ เพราะว่าช่วงนี้คุณค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะ หรือตัวคุณเองเนี่ยค่อนข้างที่จะออกไปนะคะ บริหารเสน่ห์ของคุณ ออกไปใช้ชีวิตออกไปแบบ ปาร์ตี้ของคุณ หรือคุณค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์โดดเด่นนะคะ ในกลุ่มเพื่อนของคุณเอง ก็ตาม ถึงแม้ว่า จะมีคนเข้ามาหาคุณนะคะ ถึงแม้ว่าคุณพยายามที่จะทำชีวิตของคุณให้สมดุล ปรับชีวิตของคุณให้สมดุลนะคะ ออกไป move on ออกไปใช้ชีวิตแต่ มันเจ็บมากอะค่ะ เหมือนคุณพยายามที่จะ ปกปิดความรู้สึกเจ็บปวดเหล่านี้นะคะ คุณออกไปใช้ชีวิต เฮฮาสังสรรค์กับเพื่อนฝูงต่างๆ เพื่อที่จะปกปิดความทุกข์ในใจของคุณ ที่คุณต้องเดินหันหลังออกมาจากเขานะคะ และที่เขาเดินหันหลังไปจากคุณนะคะ คุณรู้สึกเจ็บปวดมาก มันทุกข์ มันทุกข์มากเพราะมันเกิดอย่างกระทันหัน และคุณก็ไม่ได้ต้องการให้มันเป็นอย่างนั้น แต่มัน มันไม่มีช้อยส์อะค่ะ มันไม่มีตัวเลือกแล้วนะ ตอนนั้นมัน มันกระทันหันจริงๆนะคะ มันเป็นการจบแบบที่กระทันหันอย่างที่คุณวาดฝันไว้ว่ามันจะต้องออกมาดี มันจะต้องเพอร์เฟกต์ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วมัน พยายามแล้วมันก็ มันก็เหนื่อยนะคะ คุณก็เลยอยากที่จะโอเค งั้นฉันเงียบกับเธอไปก่อน ฉันนิ่ง ฉันทบทวน ฉันขอใช้เวลาบางอย่าง คิดทบทวนบางอย่าง นิ่งกับเขานะคะ โดยการสร้างกำแพงขึ้นมา ที่จะไม่คุยกันนะคะ หรือบางคนในที่นี้นะคะ น้อยใจกับคนรัก หรือคนที่คุณคุยอยู่แล้วสถานการณ์มันไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนตรงเนี้ย คุณก็ออกไปใช้ชีวิตของคุณนะคะ มีคนเข้ามาหาคุณด้วย นะ แต่สำหรับคุณกับเขาเนี่ย คุณพยายามที่จะนิ่งแล้วก็สร้างกำแพงกับเขา นะคะ สร้างกำแพงขึ้นมา ความน้อยใจ ความทุกข์ต่างๆที่คุณเกิดขึ้นกับความรู้สึกของคุณเนี่ย คุณพยายามที่จะนิ่งกับเขานะคะ นิ่งแล้วก็ คิดทบทวน ใช้เวลาคิดทบทวนบางอย่างนะคะ โอเค เรามาดูในฝั่งของคนที่คุณคุยนะคะ ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนตรงเนี้ย เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ แปดไม้เท้า The Fool หกเหรียญ The Hangman นะคะ เก้าดาบ Chariot นะคะ เก้าถ้วย สิบเหรียญ แปดถ้วย King of Swords ไพ่เดทนะคะ ไพ่มันออกมาค่อนข้างเยอะ The Lovers สิ่งที่มันเกิดขึ้น อ่า ในมุมของเขานะคะ ขยับไพ่นิดนึง ในมุมของเขาเนี่ย มันมีหลายอย่างเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นตัวเลือกนะคะ ตัวเลือกที่เข้ามา ต่างๆ ตั้งแต่ที่มันมีปัญหากันหรือบุคลิกของเขาเนี่ย เขาเนี่ยค่ะ ที่มันไม่ชัดเจน เพราะว่าเขายังไม่ต้องการ ความสัมพันธ์ กับใครสักคนหนึ่งอะค่ะ เขายังต้องการที่จะอิสระเสรีของเขา เขายังต้องการใช้ชีวิต เขาต้องการที่จะหลั่นล้า มีความสุขแฮปปี้แบบ อะไรอย่างเงี้ย เข้าใจไหม อืม แล้วเขาก็โฟกัสไปในเรื่องของการงานด้วยนะคะ แล้วก็ เขาไม่ชอบให้ใครมาผูกมัดเขาอะค่ะ แล้วเขารู้สึกว่าถ้ามันเป็นการคบกันอย่างที่มันชัดเจนเนี่ย มันจะมีกรอบบางอย่าง มันจะมีเหมือนเป็นแบบ การผูกมัดบางอย่าง ซึ่งเขายังต้องการอิสระอยู่นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็มีคนเข้ามาหาเขามากกว่าหนึ่งคนเช่นกัน ในที่นี้มันมีในเรื่องของการแชร์ความรู้สึกนะคะ หรือเป็นไปได้ว่าการช่วยเหลือบางอย่าง เขาเนี่ย ถ้ามองจากมุมของเขานะคะ โอเคมันมีการเดินหันหลัง ให้กัน มันมีการจบความสัมพันธ์แต่ เขายังแคร์คุณอยู่ นะคะเขายังแคร์คุณทำไมถึงแคร์ ไพ่ The Hangman นะคะเขาก็ยังจมอยู่กับความรู้สึกเหล่านั้นความรู้สึกที่มีต่อคุณความรู้สึกในวันที่มัน ที่มันมีกำแพงเกิดขึ้นความรู้สึกที่คุณเงียบหายไป นะคะความรู้สึกเหล่านี้ แล้วเขาก็วิตกกังวลกับสิ่งเหล่านี้ด้วยนะคะเขาก็ยังแคร์เกี่ยวกับเรื่องของคุณอยู่ นะคะเขาวิตกกังวลเขาเครียดนะคะไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณหรือว่าเป็นเรื่องของชีวิตของเขาก็ตามนะคะแต่จากที่มองเนี่ย เขาก็ยังจมอยู่กับความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะเขาก็ยัง เขาก็ยังแบบรู้สึกกับคุณอยู่เขายังรู้สึกดีๆกับคุณอยากที่จะแบบ เข้าหาคุณแหละแต่ว่ามันมีกำแพงเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขานะคะแล้วมันมีการเดินหันหลังให้กัน เขาก็เดินหันหลังคุณก็เดินหันหลัง และตรงนี้นะคะเป็นชาวต่างชาติค่อนข้างโดดเด่นหรืออาจจะเป็นชาวธาตุลมก็ได้นะคะ อืมมันมีในเรื่องของรักซ้อนเกิดขึ้นด้วยอย่างที่บอกว่าเป็นไปได้ว่าอาจจะมีในเรื่องของตัวเลือกที่เข้ามาและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเขายังไม่ต้องการ ให้ใครมาผูกมัดเขาไม่ต้องการความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนเพราะเขาต้องการที่จะ make money ของเขาเขาต้องการที่จะทำชีวิตของเขาอะค่ะให้มั่นคง นะคะ ไพ่เดทนะคะขึ้นมากับไพ่ The Lovers ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์มันจะจบ แต่ว่าความรักยังไม่จบเขาก็ยังมีความรักความที่อยากที่จะโรแมนติกกับคุณอยู่แต่ว่าคือไพ่เดทมันก็ไม่ได้เลวร้ายเสมอไปนะคะเป็นการจบ นะคะแล้วก็ฟื้นขึ้นมาใหม่ ถ้ามองจากไพ่ ถ้ามองจากหน้าไพ่นะคะ ความตายตรงนี้ค่ะ เหมือนจบคืนนึงแล้วก็ มีการแบบเริ่มต้นใหม่นะคะในอีกวันหนึ่งตายแล้วฟื้นอะไรทำนองนั้นนะคะแต่ว่า แต่ว่าอ่ามันก็จะทำนองนั้นเนาะก็เป็นการจบแต่ว่า ก็มีโอกาสที่จะ ได้วนกลับมาเพราะว่า ความรู้สึกของเขาก็ยังมีให้กับคุณอยู่นั่นเองนะคะ ถ้าคุณ นะคะ ถ้าคุณไม่มีกำแพงนะแล้วก็รอเวลาที่จะได้คุยหรือคุณอาจจะไปเลือกคนใหม่เลยก็ได้นะคะ ที่เขาพร้อมที่จะ คบคุณจริงๆที่ไม่ใช่คนที่ ยังหลั่นล้ายังรักอิสระยังไม่ต้องการความผูกมัดทางความสัมพันธ์นะคะ ไพ่สรุปสามใบนะคะ Page of Pentacles สามเหรียญ สิบถ้วยนะคะ มีโอกาสที่จะเป็นคนธาตุดินนะคะ ที่จะเข้ามา เนาะ ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ผ่านทางเพื่อนของคุณแนะนำให้รู้จัก นะคะ ผ่านจากคนรู้จักนี่แหละ เขาจะแนะนำคนคนหนึ่งให้คุณนะคะ และมีโอกาสที่จะทำให้คุณนะคะ มีความสุขอีกครั้งหนึ่งด้วยไพ่สิบถ้วยนะคะ มีโอกาสที่คนที่เข้ามาเนี่ย จะ มอบความชัดเจนนะคะ มอบความชัดเจนแล้วก็มอบความสุขที่แท้จริงให้กับคุณได้นะคะ มีโอกาสที่คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวธาตุดินหรือคนที่อายุน้อยกว่าคุณ หรือเป็นคนที่อายุเยอะแต่ว่าชอบทำตัวเป็นเด็กนะคะ หรือความคิดเป็นเด็กอะไรทำนองนี้ค่ะ เพราะคุณค่อนข้างมีความคิดที่เป็นผู้นำสูงนะคะ แล้วก็มีความมั่นใจ แต่ตัวเขาอาจจะ drop ลงมาจากคุณหน่อยหนึ่ง อะไรทำนองนี้นะคะ โอเค คลิปทำนายก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ